สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ฮาร์เลย์พระรามเก้านะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถที่ศูนย์นะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงเราบ้างนะครับ มีรถอะไรบ้างอัปเดตหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ศูนย์ฮาร์เลย์แล้วครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาเจอน้องลูกหมีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องลูกหมี อ่าวันนี้ก็ปีใหม่ละสองพันยี่สิบห้า
จ้า
เอเรามีฮาร์เลย์อะไรมาอัปเดตใหม่ไหมหรือว่ามีรถอะไรรุ่นใหม่ของปีนี้มีอะไรมาแนะนำไหมครับ
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราเพิ่งจะเข้าปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ
ใช่
รถใหม่ฮาร์เลย์ยังไม่มาค่ะ รถใหม่ฮาร์เลย์ทุกปีเนี่ยจะจะเหมือนกันคล้ายๆกันคือเราอาจจะเปิดตัวช่วงเมษาช่วงมอเตอร์โชว์
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ทางฮาร์เลย์ทางในเว็บไซต์ของฮาร์เลย์มีการเปิดเปิดรูปเปิดสีมาบ้างแล้วในหลายๆรุ่น แต่ยังไม่ครบหมด แล้วก็ราคาก็ยังไม่ออกค่ะ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ เอ้ย ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะ
อือหือ
ราคายังไม่ออกแต่สีออกมาบางส่วน ก็เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ได้ขายรถใหม่
อ๋อไม่ได้ขายรถใหม่เลย
ใช่ เราจะขายรถใหม่หลังหลังมอเตอร์มอเตอร์โชว์หลังเมษาพฤษภาเนี่ยจะเริ่มรับจอง ตอนนั้นน่ะ น่าจะมีราคาออกแล้วค่ะ ตอนนี้ราคายังไม่ออกไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย
อ๋อ
สีที่เปิดออกมาไม่ไม่ ยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้าไทยไหมหรืออะไรยังไงด้วย
อืมเพราะมันยังต้นปีอยู่เนาะ
ต้นปีเพราะฉะนั้นต้นปีเนี้ยเป็นเป็นเป็นที่รู้กันว่าต้นปีเราจะเคลียร์สต็อกของปี
ยังต้นปีอยู่ อ่า
สองพันยี่สิบสี่
อ๋องั้นแสดงว่าเรามีรถปีสองพันยี่สิบสี่มาให้เคลียร์สต็อกเยอะแยะเลยดิ
ศูนย์หนูมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า
อ๋อ
ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณลูกค้าที่น่ารักจากช่องทุก้ท่านนะคะ
โอ
ลูกค้าที่ดูแล้วก็ walk in เข้ามาซื้ออะไรอย่างนี้ ต้องขอบคุณมากเลย ปีที่ผ่านมา Power Station พระรามเก้าก็เลยยอดขายถล่มทลายค่ะ
อ้าวโอ้โหขายดีมากเลยดิเนี่ย
ขายดีมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ clearance นะไม่เยอะ
ว่า
ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่แต่ไม่เยอะเนี่ย เหลือเท่านี้แหละ เราขายหมด มีอะไรเราขายหมด
อย่างนี้เราก็ต้องมาดูแล้วเนาะเรามีรถรุ่นอะไรบ้างเนาะ
ใช่
มีรถอะไรแบบไหนแบบไหนเหมาะกับใครอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมครับ
อันนี้มีคำถามที่ถามเข้ามากันเยอะค่ะว่า หนูอยู่หนูเล่นสปอร์ตมาก่อน หนูยังไม่เคยมีความรู้เรื่องฮาร์เลย์ผม ผมเล่น Triumph ผมยังไม่รู้เรื่องฮาร์เลย์ผมไม่รู้จะเลือกรุ่นไหน เดี๋ยววันนี้เรามาดู รุ่นกับวิธีการเลือกที่จะเหมาะ กับตัวเอง และเดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปคิดเองว่า
อ๋อ
ตัวเองอ่ะชอบรุ่นไหน
โอ้ดีเลยวันนี้เราจะได้รู้เลยเนาะว่าเราเหมาะกับแบบไหนรุ่นอะไรเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่างั้นวันนี้ก็ดีเลยได้มีโอกาสถามลูกหมีเลยเนาะ
ค่ะ
ว่าเออ มือใหม่ ที่อยากจะเล่นฮาร์เลย์เนี่ยหรือหรือแบบมาจากรถสปอร์ตหรือมาจากค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะรู้ฮาร์เลย์ไม่มีความรู้มาก่อนเลยเนี่ยเราควรเริ่มต้นจากจุดไหนดีไปดูรุ่นไหนดีอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ basic ของฮาร์เลย์เลยเรามาดู ตระกูลของ Harley ก่อน
ตระกูล
ตระกูลรถว่ามีกี่ตระกูลใช่
มีกี่ตระกูล โอ้มีตระกูลอะไรบ้างเนี่ย
คือถ้าจะแบ่งแบ่งตามรายละเอียดจริงๆมีเยอะมีหลายตระกูลแต่หนูขอแบ่งเป็นสาม
สามตระกูล
สามตระกูลใหญ่ๆ
ครับ
ที่เราจะเข้าใจกันง่ายๆตระกูลแรกคือ Sportster
Sportster หนึ่ง Sportster
Sportster คือก็ Sportster รุ่นเล็ก
อ่า
อ่า Sportster รุ่นเล็กตอนนี้รุ่นเล็กของ Sportster เราจะมีสองรุ่นมี Nightster เก้าเจ็ดห้า
Nightster เก้าเจ็ดห้า
แต่ Nightster ก็จะแบ่งเป็น Nightster เก้าเจ็ดห้า Standard กับ Special
โอ
อ่าแล้วก็จะมี
้
Sportster S
Sportster S
อ่าถ้ากว่าตอนนี้ Sportster จะมีสองรุ่นก็คือ Nightster กับ
มีสองรุ่น
Sportster S อ่ะ
Sportster S อ่ามีสองรุ่นนะครับ
ตระกูลแรกนะ Sportster ตระกูลที่สองเป็นตระกูล Softail
Softail
Softail เนี่ย frame เท่ากันหมดเลยไซส์ตระกูลอะไซส์เดียวกัน
คือไซส์เดียวกัน body ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม
อ่าแต่เครื่องก็จะจะต่างกันนิดหน่อยบางบางรุ่นจะหนึ่งศูนย์เจ็ด cubic บางรุ่นหนึ่งหนึ่งสี่ cubic บางรุ่นหนึ่งหนึ่งเจ็ด cubic อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันแต่ว่า Softail เนี่ยเป็นตระกูลกลางที่สามารถขี่ในเมืองก็ได้ค่ะขี่ต่างจังหวัดก็ได้
อืม อ่าบางทีคนใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักไอ้หนึ่งศูนย์เจ็ดมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น cubic inch มันเป็นเอ่อเครื่องของ Softail อะค่ะใช้เครื่อง Milwaukee
อืม
คือรุ่นที่เป็น Milwaukee ขึ้นมาแล้วอะของ Harley หน่วยอะหน่วยค่าวัดอะมันจะเป็น cubic inch
Cubic inch
อ่ะซึ่งก็ไม่เหมือน ซี ซี อ่ะแต่ถ้าแปลงเป็น ซี ซี ได้
อ๋อแปลงได้ใช่ไหม
ใช่อย่างร้อยเจ็ด cubic ก็จะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าซีซี
อ่า
ร้อยสิบสี่ cubic ก็หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดซีซีหรือร้อยสิบเจ็ด
อืม
cubic ก็คือหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามซีซี
โอ้ถึงพันเก้าเลย
ใช่ด้วยไซส์ที่เท่ากันนะ Softail ถ้าเราเริ่มขยับมาเป็น Softail เนี่ยก็จะมี Softail Standard
Standard
Street Bob Fat Bob
Fat Bob
Low Rider S
Raider S
แล้วก็ Low Rider เอส ที
เอส ที
Fat Boy
Fat Boy
Heritage
Heritage
Sport Glide
Sport Glide
อ่า
แปดรุ่นโอ้โหแปดรุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่ ปีสองพันยี่สิบสี่มีแปดรุ่นปีหน้ามีการตัดออก
อ้าวปีหน้าตัดออกเหรอ
ตัดออก
ตัดรุ่นไหนอะรู้ไหมอะ
Softail Standard กับ Sport Glide ตัดออก
ว่าเสียดายเลยนะครับใครอืม
แล้วก็ Fat Bob สามรุ่น
งั้นปีหน้าจะเป็น rare item แล้วนะ
ต้องซื้อตอนนี้สิ
ใช่ไหมต้องซื้อแล้วสิ
ต้องซื้อต้องซื้อตอนนี้แหละปีหน้าปียี่สิบปียี่ห้าไม่มีแล้ว
เพราะปีหน้าไม่มี ไปงั้นงั้นปีนี้
หมดถ้าหมดตรงนี้คือหมดแล้ว
งั้นงั้นเมื่อกี้สามคันเมื่อกี้ถ้าใครสนใจ
Softail Standard
Standard Fat Bob
Fat Bob Sport Glide
Sport Glide
จริงๆ Sport Glide เป็นตัวที่น่าเล่นมากพี่ เพราะว่ามันมีมันเป็นเครื่องร้อยเจ็ด cubic คือพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าซีซีนี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
อ่ะฮะ อ่า
มันมีกระเป๋าหลังมาให้
ใช่ไม่มีกระเป๋า
แล้วมีโม่งน้อย
อ่าใช่กำลังดี
แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบโม่งน้อย รู้สึกว่าอืมอยากขับสไตล์อ่ะ เปลี่ยนชุดหน้า
อ่าฮะ
ใช้เงินแก้ปัญหา เพิ่มมาแค่ห้าหมื่น
จริงๆถอดหน้ากากออกแล้วเป็นแฮนด์สูงก็ได้อีกนะแต่งได้อีก
ก็คือเปลี่ยนชุดยกแฮนด์ไงแล้วก็ใส่ซื้อหน้ากากมาใส่
เออเป็นชุดได้เลย อ่า
ก็เพิ่มอีกประมาณห้าหมื่นแต่ด้วยราคาเริ่มต้นมันแค่ล้านล้านหนึ่งแสนเอง
ล้านหนึ่งแสนแต่ปีหน้าไม่มีละเสียดายจัง
ไม่มีเลิกผลิต
งั้นบอกลูกบอกบอกรุ่นหน่อย <laughs> สามรุ่นนะครับสามรุ่นนะ
อ่ะแล้วก็ตระกูลถัดไปตระกูลถัดไปที่ถัดจาก Softail ก็คือ Grand American Touring
แกนกันทัวริง
ก็คือเรียกง่ายว่า Touring นั่นแหละ
อ่าทัวริงเลยออกเดินทางเลย
สำหรับเดินทางเลยอ่ะเดินทางเลยก็จะมีเริ่มต้นที่ Road King Special
รถคิง
อ่า Road Glide
รถไกด์
Street Glide
สตรีทไกด์
แล้วก็ Ultra
อันต้า
Ultra Limited อ่ะ
อ่า
Ultra น่าจะเหมือน Road Glide แต่ว่ามีกระเป๋าเดี๋ยวพาไปชมกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไล่ชมกันก็คือคิดง่ายๆว่าสามตระกูลเนี้ย Sportster Softail และ Touring Sportster รถเล็กเหมาะแก่การใช้งานในเมืองขี่ต่างจังหวัดได้บ้างตามสบาย
อืม
ประหยัดงบด้วย
อืมก็
Sportster
เหมาะกับการใช้งานในเมืองขับได้ตลอดขับได้ทุกแบบ
ใช่ ใช่เพราะรถรถมันไซส์เล็กไงคะ
อ่าไซส์เล็กแล้วก็ทัดรัดแล้วก็สามารถไปได้หมดอ่า
ไปได้หมดปีที่แล้วหนูก็ขี่ Nightster กับ Sportster ขึ้นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนใช้รถเล็กขึ้นเพราะว่าหนูอยากขึ้นเขา
อ่า อ่าโอเคอันนี้มันก็คล่องตัวเนาะคล่องตัว
คล่องตัวอ่ะถ้าถ้าลูกค้าที่ชอบความคล่องตัวเอา Sportster
สปอร์เตอร์คล่องตัว
คันไหนก็ได้ที่เป็นตัวเราสองลูกค้าที่บอกว่ามีรถคันเดียวอยากใช้ในเมืองได้อยากออกต่างจังหวัดได้
อ่าทั้งเดินทางไกลได้แล้วก็เดินทางในตัวเมืองได้ด้วยอ่ะ
ใช่แนะนำตระกูล Softail คันไหนก็ได้ค่ะ
Softail อ๋อ Softail ได้เลย
ใช่เพราะว่าเครื่องยนต์มันใหญ่อยู่แล้วแล้วก็บางรุ่นก็มีกระเป๋า
อืม
ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กออกต่างจังหวัดสบายค่ะขี่ในเมืองก็สบายถ้าถ้าจะซื้อรถแค่คันเดียวแนะนำ Softail ตอบโจทย์สุดท้ายคนที่สบายและไม่ขี่ในเมืองชีวิตนี้ฉันจะไม่ขี่ในเมืองเด็ดขาด
อ๋อโอเคโอเคไม่กินในเมืองเลยแบบในเมืองไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่สนใจเราใช้แบบอื่นไปเลย
ไม่สนใจใช่
อ่าอ่าอ่า
แนะนำ Touring ค่ะ
ทัวริง
ก็ Touring ก็คือตามชื่อเลย Touring
ทัวริง
มีหน้าจอมี navigator มีกระเป๋ามีโม่ง
พร้อมเดินทาง
ไปไหนก็ไปเลย
อ่ะพร้อมเดินทาง
ใช่
เหมาะเดินทางไกลขับคนท่องเที่ยวสายท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
เดินทางไกล ใช่
อ่างั้นทัวริง
เดินทางไกลเลือก Touring ค่ะ
อืม
แล้ว ส่วนส่วนรายละเอียดของแต่ละรุ่นนั้น อ่าแนะนำว่าค่อยมาปรึกษาลูกหมีอีกทีก็ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรายังไงไปดูอีกที
คือ ใช่คือลูกค้าพิจารณาคร่าวๆก่อนว่า เราอะ เหมาะกับที่จะซื้อตระกูลไหน
อ่าต้องดูตัวเราก่อนใช่ไหม
ดูตัวเองใช่ใช่
ว่าว่าเราเราเอ้ยการใช้งานของเราเป็นยังไงเหมาะสมแบบไหนเออเออชีวิตนี้เราไม่ค่อยได้เที่ยวเลยเราขับอยู่แต่ในเมืองก็ต้องแบบอีกแบบใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าหนูจะถามลูกค้าก่อนเสมอว่าปกติที่พี่ชอบขี่รถประมาณไหนขี่
อืม อืม
บางคนมาถึงอะไม่ขี่ในเมืองครับผมชอบขี่ขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าขึ้นเขาแล้วเอา touring ไปก็
ก็ก็ก็
ก็หนักนะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่ะใช่เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ชมอะค่ะลองดูก่อนว่าตัวเองอะเป็นคนชอบขี่แนวไหน
เหนื่อยเหมือนกันนะ อืม
พอขี่แนวไหนเนี่ยแล้วเราก็มาเลือกตระกูลกัน
ใช่ใช่
ตระกูล Sportster Softail หรือ touring เสร็จแล้วในแต่ละในแต่ละรถแต่ละรุ่นอะมันจะมี character ที่ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่
อืม
Sportster ก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู Sportster กัน อ่าคันนี้ก็เป็นคันแรกที่เรามาดูกันนะครับ
เริ่มต้นที่ Nightster เก้าเจ็ดห้า ค่ะ เป็นเป็น standard standard ก็คือหน้าจอกลมธรรมดา ไม่มีเบาะซ้อน อ่า สเปคตามนี้เลย เป็นตัวเริ่มต้น ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ก็คือคันที่บอกว่าเน้นในเมืองขับคล่องตัว
ในเมือง คล่องเลยค่ะ เล็กกระทัดรัด
และก็ทัดรัด
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว Special กันว่าต่างกันยังไง standard คือไม่มีอะไรเลยเริ่มต้น
ก็คือเริ่มต้นเลยอ่ะแบบ
ใช่ แต่เป็นรถที่จิโก
แล้วเนี่ย
จิโกขี่ในเมือง
โอเคในเมือง
ค่ะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ Nightster Special ต่างกันยังไง มีโม่งหน้าน้อยๆ หน้าจอ แอล อี ดี
เพิ่มโม่งหน้าเข้ามาเหรอฮะ
เพิ่มโม่งหน้ามี แอล อี ดี แล้วก็มียกแฮนด์ขึ้นมาเนี่ย
ยกแฮนด์ขึ้นมาด้วย
ชุดยกแฮนด์ใช่ แล้วก็ลายถังจะไม่เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็มีเบาะซ้อน มีพักเท้าคนซ้อน ครบแล้ว ออกไปขี่ได้เลย
อ๋อคันนี้ก็มี option เสริมขึ้นมาหน่อย
ชิโขเก่าๆหน่อย ใช่ ซ้อนได้
สอนได้
ยกแฮนด์ขึ้นมาขี่ง่ายขึ้น ขี่ดูสบายขึ้นค่ะ
อ๋อคนขี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
มีโม่งน้อยหนูสูงร้อยหกสิบสาม
อืมงั้นได้สบายสบายเลยเนาะ
สบายสบายค่ะ ก็ถังน้ำมัน สิบสอง ลิตร ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนไม่ต้องกังวลเลยช่วงระยะยาวๆที่บอกว่าน้ำมันไม่พอพอค่ะ น้ำมัน สิบสอง ลิตรยังไงก็พอ
สบายเลยเหรอ
สบายสบาย
โอ้โห
ช่วงที่เขาต้องแบบมีพกถังน้ำมันสำรองกันนะนั่นคือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
สิบสอง ลิตรไปได้
อือหือ
ต่อไปในตระกูล Sportster ก็ตัวพี่ของในตระกูลก็คือ Sportster S
Sportster S
ต้องบอกก่อนว่าตระกูล Sportster ใช้เครื่อง Revolution นะคะ ก็ Niter จะเป็น Revolution เนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี Sportster S คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี
พันสองร้อยห้าสิบนี่ตรงนี้
ถังน้ำมันสิบสอง ลิตรเหมือนกัน หน้าจอ แอล อี ดี ไฟหน้า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน
อ่ะนี่ก็เหมาะกับขี่ในเมืองเนาะ
Sportster S คือสายสปอร์ต
สายสปอร์ต
อ่ะ ทรงอ่ะพี่เปรียบเทียบเลย ทรงนี้จะดูสปอร์ต ดู ดูทันสมัย
อืม
อันนี้จะดูเหมือน เหมือนย้อนเวลานิดนึง
อ่ะก็
Niter Niter จะจะจิโก
จิโกอันนี้เป็นไว้สปอร์ต
ใช่ สปอร์ต อันนี้ออกแนวล้ำสมัยเลย ทันสมัยกับจิโก ถ้าถ้าชอบฮาร์เลย์ถ้าเล่นฮาร์เลย์จริงๆอะหนูจะเชียร์จิโกนึกออกไหม ถ้าถ้าลูกค้าเล่นฮาร์เลย์จริงๆนะหนูจะเชียร์จิโก
อ่า
แต่ถ้าไม่ไหวเลยยังไงชอบสปอร์ต ใจมาสปอร์ตก็เอาคันนี้ค่ะ
อ่าแล้วแต่นะครับความชอบนะครับ
อ่ะ แล้วแต่ความชอบใช่ เพราะว่าคนเล่นฮาร์เลย์ส่วนใหญ่จะชอบความเก่าไง
อ่ะ
ถ้าความเก่าก็เอา Niter ไป
อ่า Niter ก็สองสองยี่สองรุ่นของ
สองรุ่น
Sportster
ใช่ แล้วก็
อ่า
Niter ก็จะแยกเป็น Standard กับ Special
Standard Special โอเคแล้วก็เป็น Sportster S อ่า
อ่ะ Sportster S มีอันเดียว ต่อไป
งั้น ต่อไปก็ต้องเป็น
Softail
Softail
อ่ะ เรามาไล่ดูตั้งแต่น้องเล็กของ Softail เลย
น้องเล็กของ Softail
ที่จะเลิกผลิต
Softail คันนี้เลยใช่ไหมครับที่บอกว่า
Softail Standard จะเลิกผลิตสองคันนี้เลิกผลิต
จะเลิกผลิตแล้วโอ้สองคันนี้นะ
ใช่
สองคันนี้นะครับดูไว้นะครับ
อ่ะ
มีแค่ปีนี้นะ
เอ่อ Softail Standard เนี่ยเป็นรถที่ดีมากเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นแปด แปดหกสอง
สวยนะ Softail Standard เนี่ย
แปดแสนหกหมื่นสองพันเนี่ย ได้เครื่องพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าซีซี เครื่องร้อยเจ็ด cubic ไล่สีโครเมียม ตัวเครื่องไล่สีโครม เอ่อ หนูสูงร้อยหกสิบสามมาขี่กำลัง มันจะเฟรมเดียวกับ Street Bob ค่ะ คือขี่คนเดียวหรือยังไงเนี่ยขี่ประมาณเนี้ย ขี่ในเมืองได้ออกต่างจังหวัดสบายเลย
อืมอ่าเป็นรถอเนกประสงค์แล้วกันนะ
ใช่เป็นหัวหัวเชื้อได้ดีจะอยากไปแต่งอะไรก็ได้
ใช่เป็นรถเหมือนเด็ก เออ
จะแต่งขับสไตล์ก็เปลี่ยนแฮนด์ยกขึ้นมาก็ตามอัธยาศัย ราคาเริ่มต้นถูกสุด
รถต้นถูกสุด
ถ้ามีงบประมาณจำกัดแนะนำอันนี้ Softail Standard ต่อไปก็ Fat Bob ค่ะ Fat Bob ตัวนี้ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic ค่ะ ตัวนี้ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้แบนโค้งได้เยอะ เป็นเป็นรถที่นวัตกรรมสนามเอามาใช้อ่ะ
อืม แบนโค้ง
ใช่เป็นตัวแรกๆของ
อ่าแสดงว่า
Harley เลยนะ ที่เอาไว้ลงสนามอ่ะ
อ๋อ
ดิสเบรกคู่ด้วย
ดิสเบรกคู่ล้อใหญ่นะ
ใช่
แบนโค้งเข้าโค้งตีโค้ง
เข้าโค้งได้ต่ำสุด สามสิบสอง องศามั้งพี่ถ้าจำไม่ผิด
สามสององศาเหรอโย
สามสิบสอง
สามสอง
ถือว่าเยอะนะ ถ้าถ้า เก้าสิบ องศาใช่ป่ะ แล้วก็สี่สิบห้าสามสอง
สามสองก็ก็เอียง
อีกใช่
เอียงมากอ่ะ
ใช่
อืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ปีหน้าก็จะไม่มีแล้วนะ
จ้ะพอ Fat Bob แล้วก็ต้องเป็นลูกลูกพี่ของ Fat Bob ก็คือ Fat Boy
อ่ะลูกพี่ของ Fat Bob มาคันลูกพี่ของ Fat Bob ก่อน
ก็จะเป็น Fat Boy
เป็น Fat Boy
คันนี้แต่งแต่งให้ touring แล้ว คันนี้แต่งมาให้ให้เหมาะแก่การท่องเที่ยว เหมาะแก่การท่องเที่ยวคืออะไร เรามีชิลปลดไว้ ถ้าเราอยากขี่ในเมืองเราก็แค่ปลดออก ก็จะไม่มีชิลแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเราอยากออกต่างจังหวัดเราก็แค่เอาชิลสวมเข้าไปเนี่ยค่ะปลดไว้จะเป็นหัวตรงนี้
อ๋อเป็นแบบ
ติด docking แล้วก็แบบยกออกได้เลย
พลิกออกเลย
ใช่ เขาจะเรียกว่าปลดไว้
ปลดไว
อ่ะ คันนี้แต่งแล้ว คันนี้มีชิลหน้า มีกันล้ม มีปลอกแฮนด์มาดูปลอกแฮนด์สวยมากเลย
อืม
ปลอกแฮนด์ไฟท้าย
อันนี้ปลอกแฮนด์นะฮะ
ออกไฟท้าย ไฟท้ายเดิม ไฟท้ายนี่อยู่แล้วโดนัท
อ่าไปทางนี้ครับ
ก็ มีกระเป๋าค่ะ มีกระเป๋าเดินทางหนึ่งคืนได้สบายๆ
อ่ามีกระเป๋าแล้วเหรอ
มีกระเป๋านี่
อ๋อ มีติดเพิ่มให้นะกระเป๋า
ใช่
ตรงนี้นะครับ
คันนี้สี Shark Skin Blue รับไปรับไปก็คือขี่เที่ยวได้เลย ขี่ในเมืองได้เลย ออกต่างจังหวัดสบายเลยคันนี้
อืมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนนิยมนะครับรุ่นนี้แฟตบอย
อ่ะ ใช่ ค่ะ
ขับแล้วหล่อ
ต่อไปก็จะมาดู Low Rider S
อ่า
นี่จอดคู่กันพอดีเลย Low Rider S กับ Low Rider เอส ที
อ๋อ S กับ เอสทีนะ
เครื่องเท่ากัน เครื่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic เท่ากันโช้ค upside down ดิสเบรกคู่เท่ากัน แต่ถามว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันดูด้วยตาเห็นเลย คือโม่ง
อ่าโม่งใช่โม่ง
โม่งกับกระเป๋า
อ่ะกระเป๋าไม่มีคันนี้มี
อ่ะ
ฮัลโหลเรเดอร์
Low Rider เอส
S
ที มีกระเป๋า มีโม่ง
อืม
ออกต่างจังหวัดสบายค่ะ ส่วนถ้าใครแบบว่าต้องการความแรง ไม่เน้นความสบาย ไม่ต้องมีกระเป๋าอ่ะ เอา Low Rider S
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ขอกระซิบหน่อย คันนี้คือ Low Rider S ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สองพันยี่สิบสามเลยคันนี้
ใช่ ดูยังไง มาดูข้างหลังดูที่ก้น
ดูตรงไหนอะ ต่างกันตรงไหนเอ่ย
มันอ่าปกติอะ Softail อะปีอ๋อเฉพาะ Low Rider S ที่เป็นยังเป็นไฟเหลือง ถ้าไฟอันอื่นมันจะเป็นโดนัทมาแล้ว
ไฟดวงนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่
ไฟที่เป็นแอล
แต่คันเนี้ย
อี ดี
คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แถมของแต่งให้ตามนี้ค่ะ Öhlins โช้ค
อันนี้ไฟเหลือง
Öhlins พักเท้า ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์กระจกกล้วย ฝาถัง ฝาถังน้ำมัน
อ๋อฝาท้าย
แถมให้หมดเลยตามนี้ค่ะ
ฝาท้าย
ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเนี่ย ลดให้อีก ล้านถ้วนไปเลย
ร้านถ้วนไปเลย อ่ะ รีบมาเลยคันนี้
ล้านถ้วนรับรับคันนี้กลับบ้านไปเลยแต่ว่าเป็นปียี่สิบสามนะบอกก่อน
แต่งให้แล้วด้วย
แต่งให้แล้วด้วยค่ะ เป็นปียี่สิบสามใหม่กิ๊บ
ปีที่สามใหม่กิฟนะครับ
มันคือรถใหม่ค่ะ
รถใหม่แต่งให้ด้วย
มันคือรถใหม่ที่แต่งแล้ว คันนี้แนะนำดูแล้วอย่าคิดอย่าคิดช้า รีบ รีบเลย รีบโทรมาหาลูกหมีได้เลย
อืมนี่ใหม่กิฟกิฟ
จ้ะ
ก็เป็น Softail เนาะ Softail
คันนี้แนะนำค่ะ แล้วก็ Low Rider เอส ที ก็อย่างที่บอกเป็นรุ่นยอดนิยม เพราะว่ามีทั้งโม่มีทั้งกระเป๋า ออกจากจังหวัดได้เลย Low Rider เอส ที มีสีพิเศษคือ Tobacco Tobacco Fade เนี่ย ไม่แนะนำและไม่ไม่ขายแล้วเพราะมันไม่มีแล้ว ลูกค้าจอง
สีพิเศษ
ใช่มันคือสีพิเศษ Tobacco ลูกค้าจองมาแล้วเมื่อวาน
จองไปแล้วเหรอ
จองแล้
ก็หมดแล้วสิ
ว หมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้า ก็ต้องดูว่า ถ้าอยากได้จริงทักมาค่ะ เดี๋ยวหนูลองหา
อ่า
หาในสต็อกให้
คันนี้ก็เป็นสีพิเศษของของของแต่ละปีเนาะ
ใช่
ซึ่งซึ่งหมดแล้วก็หมดเลยอะ
จ้ะต่อไปเรามาเข้าตระกูล Touring
ไป Touring เลยใช่ไหม
มา
ไป Touring เลย
Softail หมดแล้วอะ
เริ่มต้นที่คันไหนเอ่ย
แน่
อ๋อ
ๆเริ่มต้นที่ฝาแฝด แฝดคนละฝา
แต่คนละฝา
คือรุ่นเดียวกันแหละ
เรื่องเดียวกัน
Road King Special ค่ะ Road King Special จุดขายของเขาคือไฟหน้าเดียวเลยโดดๆเลยเด่นๆ อยู่บนท้องถนนคือราชาแห่งท้องถนน Road King
Road King ก็ชื่อบอกว่า Road King อะเนาะ
ใช่ พี่ดูสีของนี่ สี White Onyx White Onyx เห็นปะจะมีแบบประกายเล็กๆเป็นแบบประกายประกายหน่อย
เหมือนเหมือนเป็นเกล็ดอยู่ข้างในนะเกล็ด
ใช่ สวยมาก
เกล็ด
สวยขนลุกเลยอะสวยจริง Road King เป็นรถที่หนูชอบที่สุดในบรรดารถทั้งหมดเลยนะเฮ้อ
อืม
เนี่ยยกขึ้นมาได้เลย สบาย ไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบหักแฮนด์หักอะไร เพราะรถมันเบา ขี่ได้เลยหนูสูงร้อยหกสิบสามขี่ได้สบาย ไปไหนมาไหนปีที่แล้วไปกับ
อืม
Lady Hawk
สวยงามเลยครับแล้วแบบเจ้าถนนจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
รถคิงแต่เป็นตระกูล touring แล้วนะใช่ไหม
อ่ะนี่ touring แล้วเข้า touring แล้ว
touring แล้ว
อ่ามีกระเป๋า ก็ก็อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาทุกคนที่อยากจะไปลองรถ touring ที่ไหนก็ตามนะคะ ก้าวขา
ขาขา
ก้าวให้พ้นกระเป๋าเขานะมันจะเป็นรอย
ใช่
หรือว่าลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วก็ติดสติกเกอร์แถวๆนี้กันรอยว่าเวลาเตะขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์เสยแถวนี้ หรือว่าฟาดลงเนี่ยปื๊ดเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์เฝยเสยอยู่แถวนี้
ระวังให้ดีแล้วกันรถที่มีกระเป๋าอ่ะ
ระวัง ใช่ จะไปลองรถใครก็ตามอ่ะที่มีกระเป๋าทั้งหมดอ่ะระวังให้ระวังให้ดีเลยตัวกระเป๋าหลังเขา
ใช่
อ่ะ
ต้องดูขาเราดีๆอ่ะว่าว่าพ้นไหม
ใช
ก้าวข้ามรถ
่ โอเค นี่สี White Onyx นี่สี Grey
สิบเก
มารับไปอยู่บ้านได้เลยนะคะ ต่อจากรถคิง
อ่ะแล้วแล้วแล้วคันเท่าไหร่ล่ะเราไปอยู่บ้าน
ล้านห้า
ล้านห้า
เริ่มต้นที่ล้านสี่ล้านสี่หกหก
ล้านสี่หกหกนะรับไปอยู่บ้านได้เลยนะ
ไปอยู่บ้านเลยจ้ะ
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนสร้างที่จอดละกันนะครับเตรียมที่จอดไว้เลย
ต่อไป ได้ ซื้อบ้าน ซื้อบ้านเพิ่ม
ซื้อบ้านเพิ่มหรือซื้อที่จอดรอไว้
ต่อไปก็ดูคู่กันได้เลย Street Glide กับ Road Glide
Street Glide กับ Road Glide อ่า
Street Glide ต่างยังไง Road Glide ยังไง Street Glide Batwing
Batwing
อย่างเงี้ยเรียก bat bat ระฆังคาว batwing อย่างนี้เรียก
Batwing ค้างคาว
shark nose
Shark Nose ฉลาม
หน้าปากฉลาม ปากเป็นปากฉลามเห็นไหมคะ
อืม
shark nose กับ batwing ถ้าอันนี้อันนี้ความรู้นอกนอกนอกตำรานะ เขาจะบูลลี่กันว่าหน้ากางเกงใน
<laughs> แล้ว
กับหน้าปลาดุก
หน้าปลาดุก
อ่ะ
เออเออ
ซึ่งสมัยก่อนของ Road Glide อ่ะ มันเหมือนปลาดุกจริงๆมันมันจะกลมๆ
หัวปลาดุกหัวปลาดุกเออเออ่
มันจะเป็นหัวปลาดุกใช เขาก็เลยเปลี่ยน คนไทยเนี่ยช่างจินตนาการนะคะ
เออเออ
หน้ากางเกงในกับหน้าปลาดุก
เออ
แต่ถ้าฝรั่งอะ batwing นะคะ
Bat wing
กับ shark nose <laughs> อย่าไปเรียกมันปลาดุกนะคะ
ฉลาม หัวปลาดุก
เสียราคาเลยจากคันละล้านเจ็ดเหลือเหลือเจ็ดล้านหรอไม่ใช่
เออ
ก็ Street Glide ปีใหม่ก็จะมีไฟ ไฟข้างหน้านี้แหละค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่หน้า batwing เลยเห็นปะ
อืม
เนี่ยแป๊บนึงนะ สวยไหม เนี่ย
อ่ะสวยเลยเนาะ
อ่า ใช่ ก็แต่ที่เหลือเหมือนกันหมดค่ะ ที่เหลือก็คือมีเครื่องเสียง มีหน้าจออะไรเหมือนกันหมด อย่างที่เราได้รีวิวไปในคลิปก่อนๆนะคะ
อืม
คือคลิปเนี้ยหนูอยากให้เป็นคลิปที่สรุปให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆว่า จะเลือกรถยังไงให้เหมาะกับตัวเอง แล้วพอเราดูคร่าวๆแล้วเนี่ย เราค่อยมาที่ศูนย์ มาขอลองรถได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ลูกหมีมีรถทุกรุ่นให้ให้ลูกค้าได้ลอง
อืม
บางช่วง แต่ถ้าบางวันที่มีลูกค้ายืมไปก่อนเนี้ยเราก็จะอด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจองคิวนัดหนูมาก่อนดีกว่า หนูจะได้เตรียมรถให้ทดลองขี่ โอเค
ก็ Road Glide กับ Street Glide นี่ราคาก็ใกล้เคียงกันใช่ไหม
อ่าอ่ารถเอ่อ Street Glide ล้านหกสี่ศูนย์เริ่มต้นสีดำ
อืม
Road Glide ล้านเจ็ดสี่ศูนย์เริ่มต้นสีดำ ลูกพี่ใหญ่สุดในตระกูล ลูกพี่ใหญ่สุด
ใหญ่สุด
อันต้า
บึกบึนสุด
นี่นี่ อันต้า Limited Road King ก็จะมีเขียนคำว่า Road King ตรงตรงล้อเหมือนกันนะกับ Heritage
อืม คันนี้คันพี่ใหญ่สุดนะครับ
พี่ใหญ่
ก็
อันต้า
บึกบึนสุดมี
ถามว่าคันนี้เหมาะแก่คนที่เป็นรถคันที่สองที่สามแล้ว ถ้าอยู่ๆอยู่ๆแบบตอนเนี้ยนั่งอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะซื้ออันต้า ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดได้ได้ดีมาก แต่แต่การขี่เข้าขี่ออกจากบ้านค่อนข้างจะหนัก เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ไม่เคยมีประสบการณ์ขี่ฮาร์เลย์เลย หนูจะแนะนำให้เอารุ่นอื่น แล้วอันต้าเนี่ยขอให้เป็นรุ่นสุดท้าย เพราะว่าต้องมีประสบการณ์พอควร
อืม
มันหนักมาสี่ร้อย สี่ร้อยสิบโลค่ะ
สี่ร้อยสิบโลนะครับ
ใช่
ไม่เบาเลยนะครับ
เพราะว่ามันมันมีเครื่องเสียงตรงนี้ด้วยค่ะเนี่ยแอม
อืม
ในแอมเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าแล้วก็เวลาขึ้นเหมือนกัน เนี่ย คันอื่นอ่ะมันไม่มีอันนี้ไม่มีกระเป๋าที่สามคันนี้มีพี่ก็ต้องค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นแล้วก็วาดผ่านไปปึ๊บนั่ง อ่ะ สังเกตว่ามันเนี่ยใหญ่มากมันอ้วนด้วยอ้วนด้วยใหญ่ด้วยมีกาดขาวด้วย มีกระเป๋าหลังมีกระเป๋าที่สามถ้ารู้สึกว่ารถหนักเกินตัว ให้ดันดันแฮนด์ไปขวาสุด ดันแฮนด์ไปขวาสุด แล้วค่อยยกรถมันจะเบาขึ้นเห็นป่ะมันหนักหนักจริง
หนักจริงๆสี่ร้อย
จริงอ่ะโอเคอ่ะพอไปขวาสุดแล้วยกมันจะมันจะง่ายขึ้น แต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ยังหนักที่สุดอยู่ดีสำหรับหนู
อืม
โอเค
งั้นต้องมาลองดูแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคืออย่างน้อยเราก็ต้องมาสัมผัสมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางคันเราเห็นเราชอบก็จริงแต่ก็ต้องดูไว้ด้วยว่ามันมันขับขี่ได้ไหมถนัดไหมนะครับ
อ่าฮะ เนี่ยหนัก ใช่ ขนาดหนูขี่ทุกรุ่นนะ หนูขี่ Road Glide Street Glide ได้หมด
อืม
อันต้านี่หนูขอไว้เลย ไม่ขี่
อืม
ขอให้เป็นขอให้เป็นรถคันที่สองที่สามของพี่ๆอ่ะ
อืม
ได้ค่ะ
คือคันเนี้ยพร้อมออกต่างจังหวัดแล้วกันพร้อมออกทริปแล้วกัน
ออกต่างจังหวัดได้ดีมาก
อืม
มีกาดเข่าสบาย มีเบาะหลัง
นะครับ
มีที่พิง คนซ้อนนั่งสบายค่ะ
สี่ร้อยโลอะครับ
ใช่ ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันบาท
หนึ่งล้านเจ็ด
หนักจริง เห็นว่าเราเมื่อกี้หนูยก
หนักหนักหนัก
หนูยังต้องแบบอึดอึดอึดขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้ารถไกด์ street glide หนูขึ้นได้เลย
เนาะก็นี่แหละตระกูล touring นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ลูกพี่ใหญ่สุด
ลูกพี่ใหญ่สุด
สมฐานะค่ะ ผู้นำขบวนซื้อคันนี้ค่ะ
อ่ะอยากขับข้างหน้าก็ขับคันนี้แล้วกัน
ใช่ ก็ต้องบอกกันว่าถ้าพี่ๆที่เป็นเอ่อ president ของกลุ่มต่างๆนะคะ
อืม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยค่ะ
อ่า
แต่ถ้าพี่ๆที่ดูอยู่แล้วเพิ่งจะเริ่มเล่นฮาร์เลย์หนูจะแนะนำให้ซื้อพวกตระกูล Sportster Softail ธรรมดาก่อน
อ่าใช่ใช่เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีอ่ะ
แล้วเราไปขี่กันให้คล่องก่อน
อ่า
อีกสักสี่ห้าปีเราค่อยขยับเป็น touring
ใช่ใช่
อันนี้สำหรับคนเริ่มต้นนะ
อืม
ต้องบอกว่าคลิปนี้ทำทำไว้เลยว่าแปะหัวไว้เลยว่าสำหรับคนที่คิดจะเริ่มต้นขี่ฮาร์เลย์
คนที่คิดจะเริ่มต้นขี่ฮาร์เลย์มาดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจนะแต่ละรุ่นน่ะมันเหมาะยังไงใช้สถานการณ์ไหน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ่าแบบไหนที่จะเหมาะกับเราอ่าเดี๋ยวต้องมามาดูก่อนมาดูก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
งั้นก็มีอะไรก็ติดต่อที่ลูกหมีที่
Power Station พระรามเก้าค่ะ เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เอ๊ะ
เอ๊ะเบอร์อะไร
ศูนย์หกห้าเก้าหนึ่งเก้าสองสี่เจ็ดสี่เดี๋ยวแปะแล้วให้พี่แปะไว้เลยเลย
<laughs> อ่าโอเค เออโอเค
เป็นทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทร ถ้ามีอะไรคือหนูเป็นคนที่ถามได้หมด แต่หนูเป็นคนไม่เจาะแจ๊ะ
อืม
ถ้าถ้าลูกค้าถามมาคำนึงอ่ะ หนูก็ตอบที่ลูกค้าถาม แต่คือหนูหนูจะไม่ได้แบบชวนคุย หนูอาจจะเขินๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าชวนชวนเซลล์คุยได้เลยนะคะ
อ่าโอเคอ่ะโอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ